ต้องมาเสือกนะ
ฮะ
ไม่ได้บอกมึง
บอกหนู
ไม่ใช่มึงอะ คุยคนเดียว
ใครคนใด
ใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่
ไปช่างเขาดิ บอกเราจะเล่น
ไม่ให้หนูไม่ได้เข้าป่ายางกัน
2,000หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
บัก แต่มันไอ้อาดอะไอ้บอลนะ
ของ
ไอ้บอลอยู่บ้านไหมไงบอลผักไง
ไอบอลอยู่บ้านไหม
พ่ออยู่บ้านไหม
แต่ไอไม้เล่นเกมอยู่
พ่อพี่อะ
ไม่รู้หนูยังไม่ได้กินน้ำโค้กเลย
ก็ใช่อะ มัน
หนูรู้พี่แบ่งกับใครอะ
กินแค่อึกเดียว
ก็มึงมาช้ามึงทำอะไร พี่ ลองมามันมาพี่ เหลือให้เล็ก
กินแค่อึกเดียวนะ มันแต่มันกินแค่อึกเดียวเนาะ
อืม
หนูไม่ได้กิน
ก็บอกว่าไม่ได้กิน
ไอ้โจน โจน รักครับ จะปังยาที่หนุ่ม ได้ตังค์มั่ง ไอ้บอลไม่อยู่ รถจักรยานมันอยู่ตรงนี้ เลยไปแน่เลย ไม่แน่มันก็ไม่ได้ไป พี่แจ๊คเดี๋ยวเราไปเล่นไฟกันเนาะ ไม่ต้องมาชวนได้มา แล้วเกมแล้วไม่ติดพี่เลยเนาะ
มันรอลมพวกมือมากกว่า
ไม่แต่ง
แล้วก็พี่แจม
นอนรอเล่นเกมมานะ
มันไม่ได้เล่นไหมครับอ่ะ
แต่มันเล่นเกมรถพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ นารูโตะ
นี่ก็เล่นเหมือนกัน เรียกกันมาสิ ไม่
ไม่อยู่
อยู่ ไม่ ไปไหม ยูทูบ